ป๊าดโธ่
เอ้า
นึกว่ามันเสียไปทางใด
เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
โอ้ย มันพากันเฮ็ดหยังก่อ
ย้อมผมคือมาถ่ายคลิปแม่เห็นบ่แม่หั่นบ่เรียบร้อยแหม่
ตายแล้วก็สร้างแล้ว
บ่เป็นหยังอันเฮ็ด อันให้
เฮ็ดสีผมติเดี๋ยวนี้
ให้ลูกสาวย้อมผมให้เจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นหยังอันเฮ็ดก็เฮ็ดอันตามความอัน เฮาอันเฮ็ดเป็นแล้วเนาะเฮ็ดเป็นจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นนั่นล่ะเพราะว่าเห็นบ่เอาถุงพลาสติกมาห่อเจ้าของอยู่นี่
เออ
บ่ได้เฮ็ดอันคือในร้านเขาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าเราบ่ได้มีอุปกรณ์ครบคือในร้านเขาน่ะจ้ะ
อืม อืม
อ่ะอยู่ๆก็มาอันอยู่ๆมาถ่ายแม่แม่กำลังนั่งหลับแม่ว่าหยัง
เอาก็ยังว่าหานั่นแหล้ว
โอ๊ย
ว่าไปทางใดคือจังมิดคือจังมีคักแท
สิถ่ายเอาสิถ่ายคลิปทุกช็อตทุกมุมทุกอันอย่างที่แม่เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอันแม่เฮ็ดความสะอาดอันน่ะอันบ้านฝนตกก็ยังถ่ายเนาะ
้ เอา เอาแฟนคลับนั่นแฟนคลับทางช่อง YouTube เพิ่นว่าติดตามแม่นี่ให้แน่ ว่าสิว่าความเป็นอยู่เพิ่นจังใดแต่ละมื้อแต่ละเว้นซั่นเดเพิ่นว่าอันมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นลงคลิป เลยเป็นลงห่างๆแท้มันเล่าอยู่บ่หรือจังใดอยู่ในอยู่ในเมืองไทยบ่หรือแม่นเล่าบินกลับต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
อืมเขากันเพิ่นก็เลยฝากมาถามล่ะก็เลยบอกว่าอยู่อยู่เมืองไทยอยู่ช่วงนี้ว่าซั่นว่า
ขนาดแม่รีมาเฮ็ดอันผมอยู่หม้องนี้ก็ยังตามมาอยู่เนาะ
ว่าบ่ตามจังไดแฟนคลับเรียกร้องปานนี้ก็สิได้ตามตัวก็สิเฮ็ดแต่เอาคือว่านั่นได้สร้างมาจากกันนั่นกรุงเทพกรุงไทยนั่นจากร้านนั่นไอ้มีชื่อมีเสียงอยู่ทางกรุงเทพพุ่นมามาเฮ็ดให้
อ๋อลูกสาวจ้ะลูกสาวมาจากอำนาจเจริญ
โอ้แต่ว่าเขาไปเปิดร้านอยู่กรุงเทพแถวทางทองหล่อทองหยังนี่เพิ่นไปจังซั่นน่ะติ
จ้าเพิ่นมีฝีมืออันในในการเฮ็ดผมนะจ้าเบิ่งผมเพิ่นแม่นหยังอั่นเพิ่นเฮ็ดเองแหน่หั่นน่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผมผม
โอ้ นี่
โกกเองเฮ็ดเองแม่น
อ๋อสีนี่ก็เฮ็ดเองติ
แม่นจ้า
อ๋อ
แม่ก็เลยเห็นว่าเอ้าลูกไปโกกผมอยู่ไสคืองามแต่สีนี้แม่คือมักแต่เพิ่นว่าเพิ่นโกกเองอ๋อลูกเฮ็ดเป็นน่ะบ่เฮ็ดเป็นเพิ่นว่าก็เลยมาแม่ไปซื้อสีมาเดี๋ยวอันหนูสิเฮ็ดให้เพิ่นว่าก็เลยซื้อสีให้เพิ่นเฮ็ดนะเดี๋ยวนี้อันก็คือหลานน่ะหลานอีกผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็ร้องเพลงเก่งเก่งก็บ่ฮู้ว่าหลานร้องเพลงเก่งเด้อเดี๋ยวนี้
ติ
แม่นหลานแต่ละคน
เอาเดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยไทเฮียนนี่ครบทีมครบองค์กรเบิดตัวนี่ทุกแผนก
แม่น แม่นแม่นแม่นลูก้หลานแต่ละคนเขาก็มีความสามารถอันแต่ละค้นบ่คือกันเด้อีผู้อีกผู้หนึ่งสองคนน่ะเขาก็ร้องเพลงเก่งเก่งร้องม่วนพร้อม
โอ โอ เอากันย้อมผมเป็นปานนี้เนี่ยนะย้อมให้ยายนำแน่เด้อล่ะ
อืม เออนั่นล่ะ
<laughs> ยายก็อยากย้อมคือกันเด้
เอาสีหยังล่ะลูก
โอกาสมันเหลือนี่ล่ะก็สิย้อมสีมันเหลือนี่ล่ะ
อืม
สีหยังล่ะเนี่ย
สีคือผมแม่นั่นล่ะเห็นบ่
เอาสีใด
ผมแม่อั่นมันสองสีแหละเนาะผมสองสีล่ะแหม
โอ้ยบ่คันบ่แม่นสีดำบ่ย้อมดอก
โอ้ยสีหยังก็ย้อมไปโลดสิเป็นหยัง
บ่บ่บ่มันคือยังเพียลงหัวบ่ย้อมดอกสีอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้สนใจแต่ว่าบนหัวเฮานี่สีหยังสีหยังแล้วก็ย้อมเอาแล้วมั่นใจเจ้าของก็คืองามเจ้าของนั่นล่ะ
เฮ้ยแหล่บ่เอาน้ำดอกแหล่สิเอาสีดำ
โอ้ยสีดำมันเขาบ่ค่อยเอาแล้วเดี๋ยวนี้ขนาดคนมีผมสีดำเขายังย้อมเป็นสีนั่นสีนี่เนาะ
เอา กะจักแล้ว
ก็ ก็ลองลองเปลี่ยนสีเบิ่งเป็นหยังเพื่อมันนั่นเข้ากับหน้าตาเฮา
เปลี่ยนสีผมไปนี่ฮะเทียเมียเฮียนผัวจื้อบ่ได้นี่สิเฮ็ดจังใดอ้าว
โอ้ยเขาสิจื้อได้ตัวน้ำเสียงอะท่าทางเขาก็สิจื้อได้ตัวผมเปลี่ยนสีแต่ว่าอันเสียงกับท่าทางบ่เปลี่ยนได้ล่ะ
โอ้ยแม่นอยู่ตัวฮะเทียเขามักของดำเนาะ
เอ้ยเนาะเจ้าก็ลองเปลี่ยนเบิ่งเป็นหยังย้านแต่เพิ่นสิจำได้กูเก่าหมดตัวโอ้ยอันสิเขาสิว่าอันผัวกูคืองามกูเก่ามันสิว่าสิ
โอ้ย เอาสร้างเนี่ยเพิ่นได้เอาปากมานำบ่หรือจังใด <laughs> โอ้สร้างเพิ่นบอกบ่จริงโอ้แม่นอยู่จะแม่นเพิ่นเฮ็ดละเมียบละไมเฮ็ดโอ้ยจะแม่นเฮ็ดดีให้ดีขาดพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเล่นทางช่อง
อ่า
YouTube บ้านแม่นี่สิมาอยากมาย้อมผมมาใช้บริการเด้อค่ะก็มาเด้อค่ะอัตราย้อมผมคันแม่นผมยาวส่ำนี้เพิ่นก็คิดหัวละพันห้า พันห้านะคะหัวหนึ่ง
เจ้าก็จังแม่นเนาะอยากถ่ายแบบไหนเจ้าก็ถ่ายตามใจเจ้าโลดเนาะบ่เบิ่งว่าแม่นสมควรถ่ายบ่
อืม ก็สร้างเหลวพี่น้องเพิ่นอยากเห็นเนาะ
เออ บ่แม่นหยังมานั่งเฮ็ดผมจังซี่ก็ถ่ายเอาเนาะลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเขาสิว่าโอ้ยอันจังซี่ก็ถ่ายลงคลิปเขาสิว่าเด้
เออสีผมสร้างก็งามเนาะเฮ็ดสวยรวยอยู่เนาะ โอ้ละมักผมงอกติหึ สีหยังล่ะนี่ สีงอกติ
อ๋อ
โอ้ อ่ะคือว่าเฮ็ดสีงอกคือเพิ่นขนาดนี้นั่งย้อมอยู่นี่กำลังย้อมอยู่นี่
สิกันนี่กำลังเฮ็ดอยู่เด้นี่
โอ้เอาสีงอกตินี่
แม่น
โอ้อยากสีงอก
แม
อื่
นก็ยังว่ามักสีนี่เนาะ
ม สีอุ้ยหุยนี่
แม่นสีดำบ่มักแล้วมักสีขาวเด้อเดี๋ยวนี้
สี สี ว้ายตัวเฮ็ดแล้วสิเป็นจังไดเนาะบัดนี้จะมาอยากเห็นคักเห็นแน่แท
โอ้ยไปเที่หลัง้แม่สิไปเรียนพุ่นเฮ็ดพุ่นหลังบ้านพุ่นออกไปนี่หลังอันสนามพุ่นออกบ่ต้องตามแม่เจอว่าแม่อยู่หม้องใดก็ตามเจอหมดเนาะ
เอา
จังแม่น
จามเจอตัว บ่แม่นธรรมดา ป้าดโธ่อยากเห็นช่วง ไอ้อันแล้วๆนี่ย้อมแล้วๆนี่สิออกมาเป็นสีงอกบ่นอ
เอ อก็แม่นเออคัน
ป้าดบักนาวติเนี่ย
กินน่ะ
โอ้ยสมาหลายหน่วยแท้ ปุ่มเดียวมีตั้งว่าสี่หน่วยหาหน่วย คันแม่นคนสี่กันลูกออกมาปาดนี่ก็สิเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> อุ๊ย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 แต่บักนาวกับโพดกับโพกกับเหลียกับห้ากับขาดโอ้ย <laughs> เอากกไม้อีหยังนี่แม่คือจังเป็นอันคือจังอัน
กกอิหยังอยากว่าถามกกไม้ซื้อต้นไม้อย่าถามแม่แม่บ่รู้จักซื้อ
เออ
ต้นนี้หยังที่ว่าดีว่างามแม่ก็ซื้อมาปลูกไปจั่งซั้นล่ะ
เออ
แต่อันร้านต้นไม้เนาะเขาแนะนำให้ว่าเออต้นนี้เอามีหรือยังต้นนี้มีหรือยัง
นี่แม่
ว่าบ่มีเขาก็ย้ายให้เนาะ
คือยังสิว่าใบไผ่กับบ่แม่นต้นไผ่กับบ่แม่นเนาะ
บ่บ่แม่น
อื
แต่เขาแตกออกมางามงามเนาะ
ม ปาดหนวดฤาษี
ได้น้ำ
ปาดหนวดฤาษีสมาโพดมาโพแท้
เฮ็ดไปทั่วแหละสวนแม่นี่เฮ็ดเองนะจ้ะคิดเองเฮ็ดเองนั่นล่ะอยู่ซื่อๆหลายก็เฮ็ดไปทั่วแหละ
อืม อืม
สวนเจ้าของเนาะ
หนวดฤาษีก็เลิศจะให้ก็ขาดเนาะ
ยังบ่ทันแล้วดอกเองก็ได้ยังบ่ทันแล้วจักอย่างดอกจ้ะพ่อแม่
ค่ะ เอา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 ถ้ารอติดตามเบิ่งหลังจากย้อมผมแล้วเด้อพี่น้องสิเป็นจังไดนะคะจังใดก็ฝากติดตามนะเด้อค่ะช่องแม่นี่ค่ะคุณช่องคุณแม่นี่นี่ล่ะค่ะนะคะ
จ้า
ค่ะติดตามช่องแม่นี่ให้แน่เด้อค่ะ
ถ้า เองก็ปิดเองโลดลูกสาว
เอาสิมาปิดเองจังไดบ่แม่นเจ้าของช่องแหม
บ่เป็นเจ้าของก็สิเป็นหยังก็อยู่นำกันเนาะสิเป็นหยัง
เอา จ้างว่าแท้สิค้านปัดสิสวยนี่จังไดจังค่อยมาค้านบ้างเดียวแท้
บ่ก็ปิดให้แม่แหน่อยากใส่ลูกปิดช่องให้แม่เด้เดี๋ยวนี้
ที่
จ้า
เอาปิดจะปิดนี่ซั่น
เนี่ย
เอาสลับปลั๊กไฟ <laughs> สิถอดออก <laughs> ค่ะจังใดก็เว้าเล่นเว้าหัวม่วมวนกันเด้อพี่น้องช่วงนี้ค่ะ
แม่นแม่นจ้ะ จ้า
เป็นช่วงรีแลกซ์ของคุณแม่สวนีเพิ่นจะได้ร้านเสริมสวยมาซื้อดังมาจากพุ่นหลาแถวท้องหลอกท้องรอทางกรุงเทพพุ่นล่ะมาเฮ็ดผมให้บินมาหอกสิมาหอดวังวังบ่ายๆวังเช้าๆนี่ช่วงเช้านี่แหละค่ะเพิ่นมาไปฮับอยู่กันอยู่สนามบินพุ่นนะโอ้ยจะแม่นพวนจะออดซ่อนศาสตร์ออดซ่อนโพกันแม่นบ่แม่นฝีมือสร้างผู้นี้ก็บ่อยากเฮ็ดนำสิได้บินไปเฮ็ดอยู่เยอรมันได้บุจะแม่นนายจะแม่นหายจะแม่นขาดจังใดก็ฝากติดตามเด้อค่ะช่อง
แม่นแล้วเนาะ
YouTube บ้านเสาวนีชุนเจแอดบ้านเสาวนีจังใดจะจะลืมติด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้นำเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ จบด้วยภาพสวยๆกับผมงอกๆนี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ